สวยงามไหมคะ ดีไหมคะ สวยจ้า ล้างสะอาดทำเรียบร้อยจ้ะ ทีนี้ค่ะ ข่าไก่ ไข่ผัดปลากระป๋อง ดีดีเลยนะจ๊ะ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเมี่ยงปลาทูจ้ะ เมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลาทู ไข่ เสร็จแล้วจ้าเนี่ย ไป ฟัง กินกัน โอเค แล้วอาหารป้าก็เสร็จแล้วจ้ะ ป้าจะไปถ่าย วันนี้ไม่มีผู้มาเลี้ยงอาหาร ดีดีเลยนะจ๊ะ อาหาร
เสร็จยัง
เดี๋ยวเอาไปที่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ อาหารป้าเสร็จแล้วจ้า ต้มข่า เดี๋ยวไปเอาอะไรจ้า เดี๋ยวป้ารอให้เด็กก่อน วันนี้ไม่มีผู้มาเลี้ยงอาหาร ป้าจะไปถ่าย กินกัน โอเค แล้วอาหารป้าก็เสร็จแล้วจ้ะ อาหาร ป้าจะไปถ่าย ถ่ายข้าวถ่ายข้าว จะไปถ่ายแม่พีนะเดี๋ยวเห็นหน้าแม่ ถ่ายแม่
เสร็จยัง
เดี๋ยว เอา ถ่ายเฉยๆ เสร็จแล้วนะคะ อาหารป้าเสร็จแล้วจ้า ต้องถ่ายข้าวถ่ายข้าว จะไปถ่ายแม่พีนะเดี๋ยวเห็นหน้าแม่ ถ่ายแม่ น้ำมาใส่ ใส่ ไอ้นี่ต้องสับให้ละเอียดนะเพราะว่า ให้เด็กกิน ให้เด็กกินก็ต้อง ป้าจะไปถ่าย
ไม่โอด้วย
เดี๋ยวไปเอา ไหน
ฮะ
วันนี้ไม่มีผู้มาเลี้ยงอาหาร อะไรจ๊ะ ป้ารอให้เด็กก่อนอะไรจ๊ะ ป้ารอให้เด็กก่อน ไหน
ฮะ
ถ่าย เสร็จแล้วจ้าเนี่ย ป้า ทำ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเมี่ยงปลาทูจ้ะ เมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลาทู ใส่ ไอ้นี่ต้องสับให้ละเอียดนะเพราะว่า ให้เด็กกิน ให้เด็กกินก็ต้อง อาหาร น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเมี่ยงปลาทูจ้ะ เมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลาทู
เสร็จยัง
เดี๋ยว เอา ถ่ายเฉยๆ เสร็จแล้วนะคะ ถ่ายข้าวถ่ายข้าว จะไปถ่ายแม่พีนะเดี๋ยวเห็นหน้าแม่ ค่ะ เสร็จแล้วจ้าเนี่ย ค่ะ ค่ะ
เสร็จยัง
เดี๋ยวเอา ไปที่เสร็จ เสร็จแล้วนะคะ อ่านป้าเสร็จแล้วจ้า ต้มไข่ ค่ะ เสร็จแล้วจ้าเนี่ย ค่ะ ค่ะ ทำเองจ้า นี่จ้า เดี๋ยวไปเอา ค่ะ เสร็จแล้วจ้าเนี่ย ค่ะ ค่ะ ขายอาหาร ค่ะ เสร็จแล้วจ้าเนี่ย ค่ะ ค่ะ ไหน
ฮะ
ใส่ข้าว ใส่ข้าว จะไปถ่ายแม่พีได้เลย เห็นหน้าแม่พี ถ่ายแม่ จ๋า ใช่ ถ่ายเขาที่สามไม่ถ่าย ป้าจะไปถ่าย
ไม่โอด้วย
ขายข้าวขายข้าว จะไปถ่ายแม่พีระเดี๋ยวเห็นหน้าแม่ สวยงามไหมคะ ดีไหมคะ สวยจ้า ล้างสะอาดทำเรียบร้อยจ้ะ ทีนี้ค่ะ อะไรจ้า เดี๋ยวป้ารอให้เด็กก่อน
เสร็จยัง
เดี๋ยว เอา ไปที่เสร็จ เสร็จแล้วนะคะ ป้าจะไปถ่าย อ่านป้าเสร็จแล้วจ้า ต้มข่าน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเมี่ยงปลาทูจ้ะ